อ่าก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนแบตรถมอเตอร์ไซค์ Honda Move นะครับ พอแฟง นี่นะครับ แบตก็จะอยู่ตรงที่เหยียบตรงนี้ ใช้แค่ไขควงตัวเดียวเท่านั้นนะครับ หมุนน็อตเลย แล้วก็แงะออกครับ อ่า แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะ หมุนน็อตออกเลยครับ แล้วก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับ ระวังสายตรงนี้ครับ ค่อยๆโอเค นี่ครับ ก็คือแบตเตอรี่ที่เราจะมาเปลี่ยน ซึ่งมันเสื่อมแล้วนะครับ นี่นะ ลองสตาร์ทให้ดูนี่นะ ไม่ติดครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเปลี่ยนแบตใหม่แล้วมันจะหายไหม ถ้าไม่หายนี่น่าจะต้องไปหาช่างแล้วแหละ <laughs> ถอดนี่นะครับ จะมีขั้วตรงนี้ ถอดมาเลย หยิบเลยไม่เป็นไรครับ ไฟไม่ช็อต ตรงนี้อีกอ่า แล้วก็ค่อยๆเอาออกนะครับ แบตจะมีน้ำหนักหน่อยนะครับ หนักนิดนึง ค่อยๆติดอะไรเนี่ย โอเค นี่ แบตเก่านะครับ น่าจะแบตตั้งแต่โรงงาน อาจจะยังไม่เคยเปลี่ยนนะคันนี้ สภาพสุดยอด เนี่ยครับ แบตใหม่ ของอะไรเนี่ย เอเนกอส นี่ครับแบตใหม่เขาก็จะให้ ตัวน็อตมาใหม่เลยนี่ครับน็อตตรงเนี้ย โอเค ดึงแบตออกมาเลย เออ ถือกล้องข้างเดียวไม่ได้ ต้องฉีก <laughs> ต้องฉีกเอาแล้ว ข้างหนึ่งก็ต้องถือ กล้องอีก อ่า นี่ครับ เอาเอาโทรศัพท์ไปตรงไหน เอาถือให้หน่อยดิ เอาถือไว้มุมเนี่ย นี่ครับก็จะได้มาเป็น สี่ชิ้นน็อตสองตัวแล้วก็ตัวยึดข้างในอีกนะครับ แกะออกมาเลย นี่ครับ ก็ดูตัวเก่าเนี่ยครับมันใส่ยังไง น่าจะใส่อย่างนี้นะ ถ่ายใกล้หน่อยก็ได้ จะได้เห็นชัดๆ นี่คือแบตใหม่ อ่าแล้วก็ ยกเข้าเลยครับ ใส่ไปเลย เอ้ยเดี๋ยวมันหล่นเนาะเดี๋ยวตัวนี้เรา เดี๋ยวเราค่อยใส่ทีหลังนะครับตัวนี้เดี๋ยวอาจจะหล่นลงไปข้างล่าง จะลำบาก ค่อยๆใส่นะครับ มันจะมีข้างล่างจะมีที่ใส่ ให้มันตรงพอดีเลย อย่างนี้แสดงว่ายังไม่แน่น โอเคน่าจะได้ละ แล้วก็ตามด้วย ที่ยึด ใส่เข้าไป นี่ครับ แล้วก็น็อตสองตัวที่ได้มาในกล่องแบตนะครับ ที่เขาแถมมาให้ ตัวนี้ให้ตรง ใส่ เฮ้ยเฮ้ยอย่าตกอย่าตก <laughs> จะตกจะตก อ่าใส่ลงไปเลยนะครับแล้วก็ดูข้างล่างว่าตรงไหม ให้มันยึดกับตัวข้างล่างนะครับ โอเคแน่น ขั้วหนึ่ง เฮ้ยใส่ถูกปะเนี่ย ขั้วลบ เทียบกับแบตเก่าก่อนโอเคขั้วลบถูกแล้ว <laughs> ก็ใส่ผิดขั้ว ใส่ผิดขั้วนี่ฮาเลยนะ ก็เลยแล้วก็ไอตัวข้างล่างที่เราใส่เมื่อกี้ก็ขยับให้มันตรงนะครับ ไม่ตรงเลยละ อ่า โอเคได้ละ โอเค อ๋อแบตตัวนี้น่าจะใหญ่กว่าตัวเก่านะก็เลยไม่ค่อยแน่น โอ้อ๋อได้ละโอเค แน่นหนา โอเคแล้วก็ ปิดให้เรียบร้อยนะครับ ตามด้วยฝาปิดกลับเหมือนเดิมนะครับฝา ดึงตัวนี้ออกมาก่อนก็ได้นะครับ ไม่ใช่ดึงขาดนะดึงให้มันใส่ได้ อ่า ค่อยๆใส่นะครับ โอเค ก็ตัวนี้ก็ไว้ที่เดิม ตามด้วยน็อตที่เราแกะเมื่อกี้ ถ้าสตาร์ทไม่ติดก็น่าจะเป็นที่อย่างอื่นเราต้องไปหาช่างละ <laughs> ซื้อแบตลองซื้อแบตมาเปลี่ยนดูเฉยๆ โอเค แล้วก็ฝา ปิดฝานะครับ ก็น็อต ขัน โอเคแน่นหนา ลองสตาร์ทดูครับทีนี้ โอเคติดแล้ว นี่นะครับติดแล้ว งั้นงั้นงั้น <laughs> ทำเป็นห้าวรถซื้อแกงครับผม โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ